ขอหนักๆไป ขอหนักๆไป เป้งสามพันเก้าไปยังสามพันหก ล็อกมาอีกแล้วล็อกอีก ไปยังห้าพันสี่ แล้วบอกเลยดอกนี้มีเลิกแล้วผม เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมดอกไม้ไฟวายนะครับผมซึ่งเรามาทุนที่หนึ่งร้อยบาทกันนะครับผมวันนี้เรามาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นนะฮะวายจะเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็
Okay.
ตัวจ่ายเยอะก็จะเป็น ประทัดดอกใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็นประทัดดอกเล็กนะครับผมเป็นประทัดจีนแล้วก็เป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่จุดดึงตรงนี้มั้ง นะครับผมแล้วก็ตามไปด้วยพูแล้วก็ไดนาไมต์นะครับผมอ่า scatter สามตัวนะครับผม โอเคจะเป็นประมาณนี้งั้นแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มไปที่สิบบาทกันเลยห้าบาทก่อนดีกว่านะครับผมค่อยๆไหลกันไปนะครับผม ค่อยๆไหลกันไป ค่อยๆไหลกันไปร้อยแปดสิบ อันนี้อันนี้คือค่อยๆไหลนะ แต่มันให้เปี้ยงเดียวคือร้อยแปดสิบเลย คืองงนะ จัดไปครับผม จัดไปครับแล้วอีกนิดเดียวเข้า scatter โอ้โหคือแบบเอาลงเอาได้ scatter สวยงามแล้วผม scatter หมุนฟรีนะครับผมวายทับซ้อนนะครับผมจะดันเข้ามาอยู่บนเพาต่อไปจนกว่าจะได้รางวัลนะครับผมโอเคเริ่มกันเลย นี่ นี่แล้ววายล็อกแล้ว มาเลยครับพร้อมบึ้มบั้มซัมเบ้แล้วแล้วไปยังเข้าไปแล้วก็ ก็จะเปี้ยงอีก โอ้โห สามสิบเอ็ดบาทได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เรารับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าแล้วผมโอเค มาหน่อยมาหน่อย ไปยังเข้าไปสองบาท ไปยังเข้าไปหนึ่งบาท เราล็อกมา แต่ไม่ได้ โอเคก็ผมเราไปที่ร้อยสามสิบเก้าบาทโอ้โหแตกนอกยังจะดีกว่านะครับผมขออนุญาตขยับปิดเลยนะครับผมเป็นสามสิบ เป้งเข้าไปเจ็ดร้อยยี่สิบ เฮ้ย เอาจัดเอาจัด มีหนึ่งพันแล้วครับผมขออนุญาตขยับ bet เลยขยับ bet เลย ปังอุ้ย พันสามห้าสิบสวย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  ขยับต่อเลยครับผม มาอย่างนี้ต้องขยับไปเรื่อยนะครับผมตามสูตรนะครับผม ถ้าได้ก็เปี้ยงเข้าไปแล้วก็เปี้ยงเข้าไปสองพันแล้วก็เปี้ยงเข้าไปสามพันสอง อือหือ จำไว้นะครับผมถ้าเราได้เมื่อไหร่เราต้องขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับผม จำไว้นะครับผมได้มาแปดพันเป๊ะโอ้โหเลขอย่างสวยไปครับผมขยับไปสองร้อยเลย แล้วมันจะเข้า scatter เลยเปล่าเข้า scatter เลยเปล่าเข้าไป ไม่มาวะแล้วดอกนี้ ดอกนี้โผล่วาย แล้ว scatter เลยไปสองอันเลย อ้าวมันมาวะเฮ้ย สวยดีครับอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบไปครับผม บอกเลยเล่นดอกนี้มีเลิกแน่นอนแล้วละวายมาสองแถวอย่างนี้ไปยังเข้าไปพันแปด ไปต่อดีครับผม ไปยังเข้าไปอุ้ยหกพันสาม โอ้ ไปดิไปต่อดีครับ ไปยัง แล้ววายมาอีก ห้าพันสี่ รับเต็มๆอยู่ที่ห้าพันสี่ครับผมไปก็ดิไปกันต่อดิ ไปยัง พันสอง ไม่โผล่เลยวะ ไม่โผล่ เออมาหน่อยพันเก้า เหลือดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายขอหนักๆไป ขอหนักๆไป เป้งสามพันเก้าไปยังสามพันหก ล็อกมาอีกแล้วล็อกอีก ไปยังห้าพันสี่ แล้วบอกเลยดอกนี้มีเลิกแล้วผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าแล้วรับไปเต็มๆแล้วผมอยู่ที่ หมื่นสองแล้วผมโอ้โหมีเลิกครับผม รางวัลโดยรวมมาสองหมื่นเก้านะโห โอ้ยเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สีกุดบายครับผมโอ้ปะทุ